สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครน ก็มีข่าวออกมาครับว่ากองกำลังทางอากาศของทางยูเครนได้มีการส่งโดรนค้นหาตำแหน่งทางทหารของทางรัสเซียในเขตดอนบาส หลังจากที่ทางยูเครนนะครับส่งโดรนออกลาดตระเวน ก็ไปจ๊ะเอ๋กันกับฐานที่มั่นของทางรัสเซีย ซึ่งฐานที่มั่นแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในภูมิภาคโดเนตสก์ในเมืองโซสนอฟ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับเมืองอิซุม ซึ่งอยู่ทางใต้ของคาคีฟ โดยกองกำลังทางอากาศของทางยูเครนที่ส่งโดรนออกมาค้นหาเป้าหมายครับ ก็ได้พบเข้ากับฐานทัพของทางรัสเซีย ซึ่งก็มียุทโธปกรณ์หลายๆอย่างของทางรัสเซียนั้นจอดเอาไว้ หลังจากที่โดรนของทางยูเครนนะครับระบุตำแหน่งที่ตั้งของฐานที่มั่นของทางฝั่งรัสเซีย ก็ได้มีการส่งพิกัดไปให้หน่วยปืนใหญ่ของทางยูเครนที่มีการวางกำลังในเขตของดอนบาส หลังจากนั้นครับกองกำลังของทางยูเครนได้มีการใช้ปืนใหญ่อย่าง เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด เข้าถล่มฐานที่มั่นของทางรัสเซีย ซึ่งในฐานที่มั่นแห่งนี้ครับก็มียุทโธปกรณ์หลายๆอย่าง หนึ่งในนั้นครับถือว่าเป็นไม้เด็ดของทางรัสเซียก็คือ บี เอ็ม ยี่สิบเจ็ด อุราการ ซึ่งถูกทำลายขณะที่ปืนใหญ่ของทางยูเครนยิงถล่มฐานที่มั่นแห่งนี้ โดยเมืองโซสนอฟนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความสำคัญเช่นกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเคยมีการปะทะกันอย่างหนักบริเวณเมืองอิซุมด้านใต้ของคาคีฟ ซึ่งไม่แปลกนะครับที่จะมีฐานทัพของทางรัสเซียวางกำลังอยู่ นี่นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของทางยูเครน และเป็นอีกหนึ่งการโจมตีที่เป็นผลพวงมาจากการใช้โดรนในการค้นหาตำแหน่งทางทหาร ซึ่งโดรนนะครับต้องยอมรับว่าปัจจุบันมีความสำคัญกับการทำสงครามสมัยใหม่อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งโดรนแบบคามิคาเซ่ โดรนแบบสอดแนม หรือพวกโดรนแบบโจมตีที่ติดตั้งพวกระเบิดไปด้วย โดรนเหล่านี้ครับสร้างความได้เปรียบในสนามรบอย่างมาก หากพูดถึงสงครามในยูเครนนะครับ โดรนเนี่ยถือว่ามีบทบาทสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ โดรนของทางยูเครนนั้น ถือว่าสร้างปัญหาให้กับทางรัสเซียอย่างมาก เพราะอะไรครับ เพราะว่าโดรนของทางยูเครนนั้นสามารถลดความเสี่ยงของกำลังพล ซึ่งอยู่บริเวณแนวหน้า ก็มีการใช้โดรนออกลาดตระเวน ค้นหาตำแหน่งทางทหาร ซึ่งไม่ต้องใช้ทหารราบเหมือนแต่ก่อน และสิ่งสำคัญครับ โดรนเนี่ยสามารถระบุตำแหน่งที่ตั้งของอาวุธของทางฝั่งรัสเซียได้อย่างชัดเจน มันก็ส่งผลให้หน่วยปืนใหญ่ของทางยูเครนครับสามารถโจมตีเป้าหมายได้ง่ายขึ้นแม้ว่าทางยูเครนนะครับจะสามารถโจมตีฐานที่มั่นรวมไปถึงกำลังรบอื่นๆของทางรัสเซียได้อย่างมากมายแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในดอนบาสณเวลานี้ครับต้องบอกว่าทางยูเครนนั้นถูกกดดันจากทางรัสเซียอย่างหนักเนื่องจากกองกำลังของทางรัสเซียมีขนาดที่ใหญ่กว่ามียุทโธปกรณ์ที่มากกว่าทำให้ตอนนี้ครับทางยูเครนทำได้เพียงแค่สกัดกั้นและก็ตัดกำลังของทางรัสเซียไปเรื่อยๆยังไม่สามารถที่จะปะทะตรงๆและก็หักเอาชัยเหนือกองทัพรัสเซียได้ยูเครนครับเน้นการโจมตีและก็รีบถอยเลี่ยงการปะทะซึ่งหน้าชะลอการลุกคืบของทางรัสเซียเพื่อรอครับรอการสนับสนุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์จากหลายๆประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากทางตะวันตกและก็สหรัฐอเมริกายูเครนนะครับยังหวังอาวุธที่จะสามารถพลิกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ได้ การสู้รบนะครับเกิดขึ้นหลายจุดในเขตของดอนบาสและทางรัสเซียยังคงเดินหน้าลุกคืบเพื่อยึดพื้นที่ในเขตดอนบาสเนี่ยให้ได้มากที่สุดและพูดถึงโอกาสที่ทางยูเครนจะสามารถยับยั้งและก็ผลักดันกองกำลังของทางรัสเซียออกจากดอนบาสได้นั้นมันมีน้อยมากครับแนวโน้มเนี่ยเอ็นเอียงไปทางฝั่งของรัสเซียซึ่งมีกำลังพลที่หนากว่ามียุทโธปกรณ์ที่เยอะกว่ารวมถึงการส่งกำลังบำรุงที่ต่อเนื่องกว่าทางยูเครนสถานการณ์โดยรวมในเขตของดอนบาสที่มีการปะทะกันหลายๆพื้นที่ครับยูเครนตกเป็นรองอย่างมากโดยมีนักวิเคราะห์หลายๆท่านนะครับได้มีการพูดถึงว่าดอนบาสเนี่ยจะถูกรัสเซียยึดอย่างสมบูรณ์ก็ขึ้นอยู่กับเวลาว่าทางรัสเซียนั้นจะใช้เวลานานขนาดไหนแม้ว่าจะมีนักวิเคราะห์นะครับพูดถึงโอกาสที่ทางยูเครนจะสูญเสียดอนบาสนั้นมีสูงแต่มันก็เป็นแค่การคาดการณ์ครับซึ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นยูเครนอาจจะสูญเสียดอนบาสให้กับทางรัสเซียทั้งหมดก็อาจจะเป็นไปได้หรือบางทียูเครนอาจจะสามารถสกัดกั้นการลุกคืบของทางรัสเซียก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันแต่มันมีน้อย ซึ่งแนวโน้มของสงครามในครั้งนี้ครับก็มีการคาดกันว่ามันจะยืดเยื้อยาวนานมากกว่านี้โดยรัสเซียเนี่ยเร่งที่จะปิดเกมแต่ไม่รีบร้อนมากนักดูจากการปรับกระบวนทัพรอบใหม่ที่เกิดขึ้นในดอนบาสรัสเซียเนี่ยลุกคืบทุกวันครับแต่ว่า ไปได้ไม่เยอะเน้นชัวร์ๆแต่ทางยูเครนเนี่ยก็มีการต่อต้านมีการโจมตีอยู่เสมอทำให้การลุกคืบของทางรัสเซียนั้นจากที่ระแวดระวังอยู่แล้วก็ช้าไปอีกซึ่งแนวโน้มที่สงครามนี้นะครับจะกินเวลายาวนานมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงเว้นเพียงแต่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสนอการเจรจาอาจจะมีการหาข้อตกลงเพื่อยุติสงครามนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นเช่นกันแม้ว่าทางรัสเซียนะครับจะมีเงินทุนมหาศาลแต่การทำสงครามที่ใช้กองทัพขนาดใหญ่มันก็เผาผลาญงบประมาณไปมากเช่นกันส่วนทางยูเครนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับพวกเขาเนี่ยสูญเสียหลายๆอย่างเพราะยูเครนเนี่ยเป็นฝ่ายที่ถูกรุกรานจากทางรัสเซียหากสงครามครับยังยืดเยื้อยาวนานเนี่ยรัสเซียก็จะเริ่มเจ็บมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งปัจจุบันนะครับก็เจ็บอยู่แล้วจากการที่พวกเขาเนี่ยสูญเสียทหารยุทโธปกรณ์รวมไปถึงปัญหาด้านเศรษฐกิจที่กำลังลุมเล้ารัสเซียณเวลานี้แต่ทางรัสเซียนะครับก็ต้องการชัยชนะที่เป็นเชิงประจักษ์เพราะฉะนั้นครับตอนนี้รัสเซียนั้นต้องการที่จะยึดดอนบาสให้ได้เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่ากองกำลังของทางรัสเซียมีชัยชนะเพราะก่อนที่ทางรัสเซียนะครับจะบุกเข้าสู่ยูเครนเนี่ยก็มีการอ้างว่าพวกเขานั้นจะเข้ามาปลดปล่อยประชาชนที่มีเชื้อสายรัสเซียในเขตของดอนบาสและก็อ้างปฏิบัติการพิเศษแต่เป็นการบุกเข้ามาในยูเครนและก็ยึดหลายๆพื้นที่ในยูเครนซึ่งมันน่าจะไม่ใช่ปฏิบัติการพิเศษครับมันคือการลุกลานประเทศอื่นนี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับว่าทางยูเครนนั้นสามารถโจมตีฐานที่มั่นของทางรัสเซียซึ่งอยู่บริเวณเมืองโซสนอฟในภูมิภาคโดเนตซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเมืองอิซุมทางตอนใต้ของคาคีฟการโจมตีของทางยูเครนครับส่งผลให้ระบบจรวดลำกล้องอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเจ็ด อุราการของทางรัสเซียถูกทำลายยับเยินขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ